การใช้งานในส่วนของ Icon แล้วก็ Vector ค่ะ ลักษณะของ Icon แล้วก็ Vector ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในเรื่องของการนำมาประกอบนะคะ เพื่อสื่อความหมายนะคะสำหรับตัวที่เป็นการสร้างชิ้นงานของ Infographic ของเรากันค่ะ ลักษณะของการแทรกในส่วนของ Icon กับ Vector นะคะ มาดูอันแรกก่อนเลยนะคะ ตัวของ symbol ของเราค่ะนะคะ symbol อันนี้มีมาในโปรแกรมของ PowerPoint ค่ะ ทุกๆเวอร์ชันเลยค่ะ เราสามารถที่จะแทรกตัวของสัญลักษณ์ไอคอนจาก symbol เหล่านี้ได้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือการใช้ไอคอนที่มีมากับในโปรแกรมที่เป็นเวอร์ชันค่ะ 2019 นะจะมีคำสั่งหนึ่งที่เป็นไอคอนค่ะ เราสามารถที่จะแทรกไอคอนเหล่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ว่าเราสามารถที่จะแทรกไอคอนเหล่านี้ได้อย่างไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาแล้วนะคะ มาดูเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของการแทรกในส่วนของ symbol ค่ะ สัญลักษณ์ของคำสั่ง symbol นั้นนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้แต่ละท่านถ้าเกิดไปดูค่ะที่ Insert ค่ะ symbol จะไม่ได้พร้อมทำงานนะคะ คือเป็นสีเทานั่นเองค่ะ อันเนื่องจากของการใช้คำสั่ง symbol นี้จะต้องอยู่ในกล่องที่เป็นกล่องข้อความนะคะ หรืออาจจะเป็น text box ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะท่านต้องทำการนะคะในใช้คำสั่งในเรื่องของการแทรก text box เข้ามาก่อนค่ะนะคะ ก็ insert text box ค่ะ คลิกพื้นที่ว่างค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลิกที่แท็บ Ribbon Insert อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราไปดูที่คำสั่ง symbol นะคะ ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ คลิกที่สัญลักษณ์ symbol ค่ะนะคะ ลักษณะของรูปภาพที่อยู่ใน symbol ตรงนี้เราต้องเลือกฟอนต์ค่ะ ที่อยู่ในกลุ่มนะคะอาจจะเป็น Webding ก็ได้นะคะ หรือ Wingding ก็ได้นะคะลักษณะฟอนต์นี้ก็จะมีรูปภาพให้เราเลือกใช้ได้ค่อนข้างที่จะมากค่ะนะอันนี้ลองเลือกที่ Webding ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะคะ หรือลองไปเลือกดูใหม่ค่ะที่ Wingding ค่ะ นะคะ พอเราเลือกแล้วนะคะ1รูปแบบนะคะ เลือกแล้ว1รูปแบบที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวลองหารูปแบบใหม่อ๋อนี่เลื่อนมาอยู่ด้านล่างนะคะ เลยรูปค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งโอเค สมมติเราได้แล้ว1รูปแบบค่ะที่เราต้องการค่ะ คลิกที่สัญลักษณ์รูปแบบนั้นค่ะ แล้วคลิกที่ปุ่ม insert ค่ะ ตอบ close ค่ะ นะคะ วิธีการปรับขนาดนะคะ ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ รวมถึง การเปลี่ยนสีนะคะ เราเปรียบเสมือน symbol เนี่ยคือ1ตัวอักษรค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยายขนาดของสัญลักษณ์ไอคอนตรงนี้เราจะต้องไปเปลี่ยนในส่วนของ font size ด้านบนนี้ค่ะ นะคะอยากจะไปกำหนดสีอะไรเราต้องใช้ที่ในส่วนของตัว A ค่ะไว้สำหรับเปลี่ยนสีตัวอักษร นะคะ ตรงนี้ทำให้หนาได้ด้วยนะอันนี้คือตัวอย่างแรกค่ะนะคะที่เราได้มาจากในส่วนของ Symbol ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในเวอร์ชัน2019 ค่ะจะมีสัญลักษณ์ที่ชื่อว่าไอคอนอยู่นะคะคลิกที่ Insert ค่ะแล้วเลือกคำสั่งไอคอนค่ะ นะลักษณะของไอคอนที่เขาเปิดขึ้นมาให้เขาจะมีการจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วตัวอย่างเช่นนะคะจะเป็น Analytics นะคะหรือเป็น Animal นะคะ Arrow นะคะสัญลักษณ์ลูกศรทรงต่างๆนั่นเองค่ะนะคะเป็น Building นะคะที่เป็นตึกนะคะรวมถึงเป็นกลุ่มของ Business หรือ E-commerce นะคะถ้าเกิดท่านอยากได้รูปไหนนะคะทำการคลิกที่เลือกรูปนั้นค่ะแล้วคลิกปุ่ม Insert ค่ะ นะคะเราก็จะได้นะคะสัญลักษณ์ที่เป็นไอคอนตัวนี้เอามาใช้วิธีการเปลี่ยนสีของไอคอนค่ะนะคะก็ อยู่ที่ Format ค่ะแล้วก็เลือกที่คำสั่ง Graphic Fill ค่ะ คลิกที่ Graphic Fill ค่ะแล้วก็ทำการเลือกสีนะคะที่ท่านต้องการค่ะ นะคะเพื่อการสวยงามนะคะท่านอาจจะไปสร้างนะคะในรูปแบบที่เป็นพื้นหลังนะคะเป็นวงกลมนะคะเพื่อที่จะได้ให้กราฟิกนี้เขาอยู่ค่ะ อาจจะเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ เส้นขอบนะคะอาจจะเลือกเป็นไม่มีค่ะตอนนี้นะคะเราเอามาวางทับค่ะเพราะฉะนั้นเราคลิกขวาที่รูปวงกลมนะคะแล้วเลือกคำสั่งค่ะที่ชื่อว่า send to back ค่ะเพื่อให้ไปอยู่ด้านหลังไอคอนที่ต้องการเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่ได้แล้วค่ะ ค่ะหรือเราอยากจะสร้างนะคะในส่วนของไอคอนเพื่อใช้งานเองก็ได้นะคะนะวิธีการสร้างไอคอนยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้คือเป็นรูปหนังสือค่ะนะองค์ประกอบของรูปหนังสือเดี๋ยวเราจะทำรูปที่1เล่มที่1ขึ้นมาก่อนนะคะ ลักษณะของรูปหนังสือนี้นะคะรูปแรกที่เราต้องการคือรูปสี่เหลี่ยมมุมมนค่ะนะคะถัดมาค่ะมีการ คัดลอกรูปสี่เหลี่ยมมุมมนออกมาอีกหนึ่งรูปค่ะแล้วก็ทำการตัดรูปนะคะ ตัดรูปในที่นี้ก็คือตัดครึ่งหนึ่งนะคะออกไปค่ะหลังจากนั้นค่ะนะคะปรับสีของชิ้นที่2นี้ให้มีการ ให้เป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะนะคะตัวของสันหนังสือจะต้องมีขีดค่ะเราก็ทำการสร้างเส้นนะคะที่เป็นเส้นขีดขึ้นมานะคะเมื่อทำการสร้างเส้นที่เป็นเส้นขีดเรียบร้อยค่ะก็นำรูปตรงนี้นะคะเอาไปซ้อนทับกันนะคะเราก็จะได้ รูปหนังสือแล้ว1เล่มนะคะเราก็ทำการค่ะวางหนังสือหลายๆเล่มนะคะเอามาซ้อนกันแล้วก็ใส่พื้นหลังที่เป็นรูปวงกลมค่ะ นะอันนี้เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไอคอนขนาดง่ายค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราอยากได้ Icon ที่เป็นรูปภูเขานี้ค่ะเราจะต้องทำอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็จะต้องมีการสร้างภูเขาที่เป็นครึ่งหนึ่งมาก่อนนะคะโดยเริ่มสร้างตั้งแต่ในส่วนของ ชั้นล่าง นะหรือที่เรียกว่าหลังสุดแล้วกันนะคะก็คือที่เป็นภูเขาที่เป็นพื้นสีอ่อนตรงนี้นะคะถัดมาค่ะเราก็มาสร้างนะคะในส่วนของชั้นกลางค่ะแล้วก็นะคะสร้างในส่วนของภูเขาที่อยู่ด้านล่างนะคะหรือชั้นหน้าสุดนะคะเมื่อได้ครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการค่ะสร้างอีกครึ่งหนึ่งเอามาประกบกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะนะคะว่าอันนี้จะทำอย่างไรนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โปรแกรม PowerPoint นะคะเดี๋ยวเราจะสร้างนะคะในส่วนของรูปภูเขากันค่ะอันดับแรกนะคะก็ไปคลิกที่แท็บ Ribbon Insert ค่ะนะคะแล้วก็ใช้รูปทรงนะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ นะคะเมื่อได้รูปทรงสามเหลี่ยมมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการตัดครึ่งนะคะของรูปทรงสามเหลี่ยมกันค่ะนะคะก็ไปคลิกที่แท็บ Ribbon นะคะที่ชื่อว่า Insert ค่ะนะคะแล้วก็ Shape นะคะ วาดรูปนะคะสี่เหลี่ยมนะคะขึ้นมา1รูปค่ะนะคะรูปสี่เหลี่ยมนี้อากาศประมาณกลางหนึ่งกลางๆนะคะของรูปทรงสามเหลี่ยมเลือกคลุมทั้ง2รูปนะคะเสร็จแล้วนะคะใช้แท็บ Ribbon นะคะที่ชื่อ Format ค่ะนะคะแล้วใช้คำสั่งนะคะ Merge Shape ค่ะนะเดี๋ยวเราเลือกเป็นลักษณะที่เป็นแบบ Fragment ค่ะ นะคะลบชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้นะคะครึ่งหนึ่งของรูปทรงที่เป็นรูปภูเขาแล้วค่ะเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีอ่อนนะคะแล้วก็เส้นขอบนะคะเราไม่เติมเส้นขอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำชั้นที่2กันของภูเขาค่ะ ตัวของเส้นที่เราจะวาดขึ้นมานะคะเราจะใช้เส้นที่เป็นรูปแบบของ Freeform Shape นะคะอันนี้นะคะรูปแบบของ Freeform Shape ค่ะ คลิกที่คำสั่งนะคะลายที่เป็นแบบ Freeform Shape เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่จุดล่างซ้ายมือค่ะคลิกที่จุดที่1ค่ะ นะคะคลิกขึ้นไปกลางๆภูเขาสักนิดนึงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วคลิกที่จุดที่2ค่ะ คราวนี้เราทำหยักค่ะลงมาค่ะ นะคะแล้วก็ทำหยักขึ้นค่ะ นะคะทำหยักลงค่ะ คลิกค่ะ ทำหยักขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้ทำหยักลง นะคะ เสร็จแล้วนะคะลากลงมาบริเวณด้านล่างค่ะ คลิกนะคะ แล้วก็ลากไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ให้ไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ แล้วคลิกค่ะ นะอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของ ชิ้นที่ 2 เรียบร้อยนะคะ ถัดมาค่ะ เรามาทำในส่วนของชิ้นที่ 3 กันค่ะ ใช้เครื่องมือเดิมนะคะ ที่ชื่อว่านะคะ ในส่วนของ Freeform Shape ค่ะ คลิกที่จุดที่ 1 ค่ะ นะคะ ลากขึ้นค่ะ คลิกที่จุดที่ 2 นะคะอันนี้เฉียงลงมานิดนึงนะคะ นะคลิกที่ จุดถัดไปเลยค่ะ มุมล่างขวามือค่ะ แล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ นะเพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีนะคะ สีตรงนี้อาจจะใช้สีที่อ่อนลงมาอีกระดับหนึ่งนะคะ หรือสีที่เข้มขึ้นก็ได้นี่แล้วแต่ลักษณะของการออกแบบการดีไซน์เลยค่ะ เส้นขอบเราไม่มีค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราเอาเส้นขอบออกด้วยนะของรูปที่ 2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีเส้นขอบค่ะ นะคะ อันนี้อาจจะทำให้มันเข้มขึ้นสักนิดนึงก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ขยับตรงซ้ายมือนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าด้านซ้ายมือนี้จะเกินกรอบไปเนาะนะคะ ลองขยับมาซ้ายดูนิดนึงนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ตรงในส่วนของตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะ มันจะต้องไม่เลยขอบออกไปหรือ ขยับเข้ามาข้างในมากเกินไปนะคะ เมื่อได้เรียบร้อยนะคะ ให้ทำการเลือกคลุมทั้งหมดค่ะ แล้วทำการคัดลอกทำสำเนาออกมาอีกชุดหนึ่ง เราใช้ Ctrl D เลยค่ะ ในการทำการสำเนา ทีนี้เราจะทำการกลับด้านกันค่ะนะคะ ก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่า rotate ค่ะ นะคะ ในส่วนของเมนู format ค่ะ rotate นะคะ เราจะกลับด้านซ้ายขวาค่ะ ตรงนี้ต้องเลือกตัวที่เป็นคำสั่ง flip horizontal ค่ะ คลิกที่คำสั่ง flip horizontal ค่ะ ลากไปไว้ทางด้านซ้ายค่ะ เอาไปประกบกันค่ะ นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้นะคะในรูปทรงที่เป็นรูปภูเขาแล้วนะคะ ถัดมาค่ะนะคะ เราอาจจะมีภูเขาลูกย่อมๆอีกหนึ่งลูกนะคะ ก็ใช้คำสั่งนะคะแท็บ Ribbon ค่ะ Insert ค่ะ แล้วเลือกคำสั่ง Shape นะคะ ที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ที่รูปทรงสามเหลี่ยมนี้นะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไป ใช้คำสั่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มาทำหยักๆอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ อันนี้เราอาจจะวาดนะคะด้วยมือของเราเองเลยก็ได้นะคะ เพราะองค์ประกอบของเขาก็คือจะน้อยลงนั่นเองค่ะ ก็คลิกนะคะที่เป็น Free Form ค่ะ นะแล้วก็เริ่มจุดที่ 1 ค่ะนะคะ ไปคลิกนะคะ ในส่วนของ จุดที่ 2 นะคะ ลงมาตรงกลางค่ะ นะคะ แล้วก็ขึ้นบนค่ะ ลงล่างค่ะ แล้วก็กลับมาที่ในส่วนของจุดเริ่มต้นค่ะนะอันนี้อาจจะปรับสีนะคะให้มีสีที่เข้มขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ทำการกรุ๊ปรูปที่ 1 ก่อนนะคะ ก็ไปที่คลุมรูปที่ 1 ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนะคะformat ค่ะ ไปที่กรุ๊ปนะคะ แล้วเลือกคำสั่งกรุ๊ปนะคะ จัดกลุ่มที่ 1 เรียบร้อยนะอันเล็กก็ทำเช่นเดียวกันค่ะนะคะ คลุมนะคะ ก็ไปที่ format ค่ะ group ค่ะนะแล้วค่อยเอาไปวางไว้ใกล้ๆกันนะคะ แล้วค่อยนำไปไว้ข้างหลังค่ะ คลิกขวาค่ะ แล้วเลือกคำสั่งนะคะที่ชื่อว่า send to back ค่ะ เพื่อให้รูปภูเขารูปเล็กเนี่ยนะคะ อยู่ด้านหลังภูเขารูปใหญ่ค่ะ นะหลังจากนั้นนะคะคลุม2รูปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราใช้คำสั่งที่ชื่อกรุ๊ปค่ะ นะเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็ไปทำการวาดนะคะ รูปวงกลมนะคะ1รูปค่ะ นะเพื่อที่จะได้เก็บตัวของ Icon ของเรานะคะ เปลี่ยนสีพื้นหน่อยค่ะ ขอเป็นสีพื้นที่โทนที่เป็นโทนอ่อนสว่างๆนะคะ หลังจากนั้นคลิกขวาค่ะ และเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า send to back ค่ะ นะ คลุมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เผอิญรูปเราทำเป็นรูปมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งกรุ๊ปค่ะ นะคะทำการย่อรูปนะคะ ให้มีขนาดที่ เล็กลงนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะสร้าง Icon เก๋ๆของเราขึ้นมาเองได้แล้วค่ะนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดคอร์สฉบับเต็มได้ที่ใต้ description